แมงอะไร ตัวอะไรสาธุ
สาธุพ่อออก
บ้านเสร็จเดี๋ยวก็รู้
อัดคลิป สาธุดู
เดี๋ยวก็รู้เหรอ
สาธุดูตรง
อืมเห็นแล้ว
หางจิ้งจกเหรอหางไดโนเสาร์เหรอ
ไม่ใช่
หางอะไร
ของหนูเป็นไดโนเสาร์
ไม่ใช่หาง
เนาะ
เป็นตัวอะไรสักอย่างที่มีพิษร้ายแรง
พ่อ
เนาะ
มีอะไรจะมาบอก
งูเหรอ
งู
ถูกต้อง
โอ้งูนะพิษร้ายแรง
งูอนาคอนด้าไม่มีพิษ
งูนะก็ได้ไม่มีพิษตกลงมันพิษร้ายแรงหรือไม่มีพิษ
ที่พิษร้ายแรงนั่นก็คือมันกินคนได้ทั้งตัวภายในพริบตา
พิษตาเลยเหรอ พิษพิษแล้วกินเลยเหรอ
กินได้เลย
ไอ้ขาวๆคืออะไร เขา
ตาม
ตามันเหรอมันมีตาดำไหม
มีนะ
ไอ้เหลืองๆคืออะไรงูลายจิ้งจกเหรอสวย
ไงตาดำ
ๆไหน มีตาดำด้วยเหรอ สาธุพระอาจารย์บอกว่าคิดฮอดเดอร์สาธุ
คิดว่าพอใจ
มันคืออะไรเนี่ยสาธุ
งูกินคน
ไหนคน
ต่อไป คนก็
คนถูกย่างแล้วเหรอถึงตัวดำๆเนี่ย
ก็มันไม่มีสีครีมอ่ะ
มันผสมที่ไหนสีส้มผสมเข้าไปก็กลายเป็นคนเนาะ คนตัวดำ
ก็
สาธุน้องขอ
งูมันงูมันเผาคนก่อนใช่ไหมเนี่ย
อุ้ยอุ้ย